รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมสร้างนักสำรวจโดย น้ำดื่มตราสิงห์
สวัสดีค่ะคุณลุงสวัสดีค่ะพี่กุ๊กกิ๊ก
อ่าสวัสดี
อ้าวไปเที่ยวกลับมาแล้วเหรอจ๊ะเป็นไงบ้างสนุกไหม
สนุกค่ะเรายังได้กินอาหารทะเลอร่อยๆอีกด้วยค่ะ
นี่ไปเที่ยวทะเล ไปกินอาหารทะเล แล้วไปดูชาวบ้านเขาจับปลาที่เป็นประมงชายฝั่งหรือเปล่า
ประมงชายฝั่งเป็นยังไงเหรอคะ
ประมงชายฝั่งเนี่ยมันเป็นประมงพื้นบ้านที่ชาวบ้านเนี่ยเขาจับปลา ชาวบ้านรายเล็กรายน้อยเนี่ยเขาทำมาหากินเพื่อยังชีพ หาปลามากิน เหลือก็ขาย ก็เป็นชาวประมงขนาดเล็กๆกันนะ แล้วเขาก็มีเรือหาปลาลำเล็กๆ มีเครื่องไม้เครื่องมือในการหาปลาก็อย่างง่ายๆ เช่นแหและอวนทับตลิ่ง แล้วก็เบ็ด อย่างนี้เป็นต้น และเขาก็ไม่ได้หาปลาไกลออกไป แต่ว่าเขาหาปลาตามบริเวณชายฝั่งกันนะ
แล้วถ้ามีการจับปลาจำนวนมากๆปลาตัวเล็กตัวน้อยจะไม่สูญพันธุ์เหรอคะ
อืม
ปัญหาพวกนี้เกิดขึ้นแน่นอน เพราะจะส่งผลต่อระบบนิเวศชายฝั่ง และเพราะเหตุนี้ โครงการพัฒนาองค์ความรู้และศึกษานโยบายการจัดการทรัพยากรชีวภาพในประเทศไทย และบริษัทปตท.จำกัดมหาชน ได้ร่วมจัดโครงการค่ายเยาวชนถนอมรักบ้านเกิดขึ้น เพื่อให้รู้ถึงปัญหาและปลูกฝังให้น้องๆเยาวชนได้รู้จักรักและหวงแหนทรัพยากรทางทะเลในบ้านของตัวเอง
แล้วอย่างนี้จะมีวิธีจับปลายังไงเหรอคะที่ไม่ให้เกิดปัญหานะคะและระบบนิเวศชายฝั่งเนี่ยค่ะมันสำคัญยังไงเหรอคะ
ลุงนึกแล้วว่าเราเนี่ยต้องถามแน่นอนเลย ลุงเตรียมคำตอบให้แล้ว เราไปฟังพร้อมกันเลยดีไหม
ดีค่ะ
อ่ะไปฟัง
โดยมากแล้วเนี่ยนะครับการประมง เพื่อชายฝั่งเนี่ยก็จะเป็นการประมงแบบยังชีพ เพราะนั้นการที่จะช่วยเหลือท้องทะเลชายฝั่งทะเลก็โดยการไม่จับปลานะครับในช่วงฤดูวางไข่ ข้อสำคัญที่สุดก็คือประมงแบบพอเพียงนะครับไม่จับสัตว์น้ำมากเกินความจำเป็น ถ้าเกิด มากจนเกินไปก็ปล่อยสัตว์ขนาดเล็ก หรือยังไม่ถึงเวลากลับคืนสู่ทะเล ชาวประมงหรือว่าชาวบ้านที่อยู่ริมฝั่งนะครับเขาก็ จะมีความสัมพันธ์อย่างลึกซึ้งกับท้องทะเลชายฝั่ง โดยทะเลชายฝั่งนี้ก็คือแหล่งอาหาร แหล่งผลประโยชน์ แหล่งเศรษฐกิจใช้ เป็นอาหารแล้วก็เอาไปขาย เพราะนั้นเขาก็จะ มีความสัมพันธ์กันมาก เปรียบเสมือนกับว่าเขามีเหมือนกับ ตู้เย็นไว้ที่บ้าน ถ้าเขาอยากจะทานอะไรเขาก็ออกไปหาปลาหรือว่าเปิดเปิดตู้เย็นแล้วก็ เอามาทาน สิ่งมีชีวิต ทุกชนิดที่ดำรงอยู่ในระบบนิเวศเนี่ยก็คือองค์ประกอบของระบบนิเวศ ในระบบนิเวศก็จะมีการกินอาหารที่ต่อกันเป็นทอดๆนะครับ อย่างสมมติว่าปลาชนิดหนึ่งเนี่ยหายไป สิ่งมีชีวิตชนิดอื่นที่มาเกี่ยวข้องกับเขาเนี่ยก็อาจจะหายไปด้วย สุดท้ายก็จะทำให้ระบบนิเวศทุกอย่างเนี่ยเสื่อมโทรมสลายลงไป นะครับ
อ้าวทีนี้รู้หรือยังล่ะวิธีที่ทำให้ปลาเนี่ยสูญพันธุ์เนี่ยเขาทำยังไง
รู้แล้วค่ะ เราก็ไม่กินปลาตัวเล็กหันมากินปลาตัวใหญ่แทนยังไงล่ะคะ
โอ้
พี่ว่าเรื่องนี้มันไม่น่าจะเกี่ยวกันเลยนะเนี่ย
ล้อเล่นค่ะ